สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง angy aya irin nice to meet you ว้าววันนี้เราก็มีเพื่อนใหม่มาด้วยนะคะ เป็นเชอรี่ค่ะ เย้วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ เราอยู่ใน map สวนสนุกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นกันเลย แล้ววันนี้จะพาไปทัวร์ด้วยค่ะ ไปกัน ไปเร็วไปเร็ว ไปเลยเชอรี่ไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
เออเชอรี่รอเราด้วยรอเราด้วยเชอรี่
ไปทางไหนเนี่ยไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้ไอ้ยเชอรี่อย่าขึ้นเชอรี่อย่าขึ้นต้นไม้ เอ้ยอะไร
ไปทางไหนไปทางไหนเราไปเล่นถ้วยหมุนกันดีกว่า
ไปไปไปกัน
อยู่ไหนเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนกันหมดเลย
อยู่อยู่ในถ้วยน้ำชาแล้วเนี่ยตรงนี้แหละ
อ้าว
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
เชอรี่นั่งคนเดียวเหรอเนี่ย
เชอรี่เชอรี่ไว้ไว้
รอด้วยรอด้วย
อ้าวเชอรี่จะทำอะไรล่ะเนี่ย
ตายแล้วเหลือเชอรี่คนเดียว
เรานั่งแล้วเรานั่งแล้ว
เย้
อ้าวรออีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงไม่ได้ขึ้นเลย
มานั่งแล้วไอจี้
นั่งคนเดียวก็ได้ อ้าว โอ้หมดรอบพอดีกว่าจะได้นั่งอ่ะลองลองลองไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ
มันมืดมันมืดมันมืดมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว อยู่ต่อหรือกันใช่
เพิ่งเล่นไปแค่อย่างเดียวเองจะมืดแล้ว
ใช่
ไปเล่นอะไรต่อกันดีล่ะ
เอาเป็น โอ้
โอ้โหโผล่ตรงนี้เลยเล่นอันนี้กันละกันเหมือนหนวดปลาหมึกเลย
โอเค รอด้วย
รอด้วย
ลักษณะเวียนหัว
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
อ้าวหายคนเดียวอ่ะเหมือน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 จะมัวแต่กินมาม่าอยู่ ใช่
ไปแล้วไปแล้ววิว เวียนหัวมากเลย
ใช่
เออสูงมากเลย
เวียนหัวจนตาลายเลยอ่ะหัวไปหมดเลย
ตายแล้วเราจะล่วงไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะล่วงแหละ
โอ้ยจะกลัวมากเลยอยากลงแล้ว
ฉันกลัวตกน้ำมากกว่า
อะไรเนี่ยทำไมมันสูงขนาดนี้ อยากลงแล้วอ่ะ
เวียนหัว
โอ้ยนี่ไงมันต่ำลงแล้วเธอ
ค่อยเชื่อนะ
นี่ไงมันต่ำลงแล้วสงสัยมันกำลังจะปล่อยเราลงแล้ว
ใช่
ฉันว่ายังไม่ได้ปล่อยนะ
จริงเหรอมันหมุนเราต่อใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะ
ลงจากหนวดปลาหมึกแล้วเราไปเล่นอะไรกันต่อดีล่ะ
เล่นรางสีแดง
รางสีแดงก็น่าจะดีนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะเล่นอะไร
เราว่าเราดูก่อนดีกว่าว่าเราจะเดินไปเจออะไร
มันจะลงแล้วเราไปเจออะไรก็เล่นอะไรแหละเย้
เราจะได้ลงแล้ว
ลงแล้วจะลงแล้ว
โอ้ ยหัวจะเป็นลมอยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนกันดี
ไปไปไปตกน้ำไปเลยเชอรี่
พอลูก
ไม่นะเราไม่อยากว่ายน้ำเราไม่ใช่ปลา
เออโอเค
ไปเลยไปแล้วอุ้ยบ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าเนี่ย
ร้อนน่าดูเลยนะฉันว่า
ลองลองไปสิเชอรี่
ไม่เรายังไม่อยากพองอุ้ยอันนั้นอะไรอะตัวเอง
อ๋อ เครื่องบินเครื่องบินอะตัวเองอยากเล่นน่ะ
โอ้ยอยากเล่นอยากเล่นมานี่เร็วมานี่เร็ว
มานี่เร็ว
โอเคเรากำลังไปแล
ไป้กันไป
วอ่ะ
อ้าว
กันโหเล่นจัง
จะมืดอีกแล้วเพิ่งได้เล่นแค่เครื่องเดียว
ไหนบอกจะเล่นเครื่องบินไงยายเชอรี่ เธอไปนั่งอะไรเนี่ยรถไฟเหรอ
ใช่
เมื่อกี้บอกจะนั่งเครื่องบินแล้วก็มานั่งรถไฟ
ใช
เอาใครตกลาง
่
เร็วเร็วเร็ว
นี่ฉันนั่งทันนะ
พอแล้ว
ใช่แล้วทั้งคันมีสามคนเอง
ใช่
นี่คือรถไฟเหาะ
ไอ้เจ๊คงจะกินมาม่าอยู่แหละ ฉันก็ว่างั้นน่ะ
มาช้าตลอดเลยอ่ะดูสิสูงมากเลยพวกเธอเรากลัว
เราก็กลัว แต่ว่า
อันนี้ สงสัยจะเป็นรถไฟเหาะเฉยๆแต่ไม่ตีลังกา เธอตีดังมากหูฉันจะแตกอยู่แล้ว
เธอ
เล่นอีกครั้งเล่นอีกครั้ง
อุ้ยเล่นนี่คะอุ้ยใครลงไปแล้ว
ว่า ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ้าว
อ้าวตกลงลงกันใช่ไหมเนี่ยไม่ไปต่อแล้วไปเหอะไปเหอะไปเล่นอย่างอื่นกัน
เล่นเครื่องบินไง
เอาไปเล่นเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเขาจะขึ้นลำสีอะไร
ขึ้นผิดทาง
เครื่องบินไม่มา
ขึ้นผิดประตูเขาต้องมาเข้าประตูนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ฉันก็ว่างั้นนะ ฉันเอาจองสีฟ้า
อ๋อ
โอ้เอ็นจี้ไม่มาอีกแล้วกินมาม่าอยู่มั้ง
ฉันนั่งฉันจองนั่งกับเชอรี่
แองจี้ยังไม่ออกมาจากรถไฟหรือเปล่า
ไม่รู
ไม่รู้ว่าฉันไม่เห็นตั้งแต่นั่งรถไฟเลยนะ
้อ่ะ
เวลาเราจะเข้าไงเนี่ยทำไมประตูเปิดไปได้ล่ะสงสัยต้องรอรอให้เครื่องบินจอดก่อนแน่เลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องบินชนเราหัวแตกตาย
เอาแล้ว โอ้ใช่อ้าวโอ้
โอ้ไม่ลงสักที
ย
เธอนึกว่าจะลง
นึกว่าจะลง
นี่เชอรี่เธอออกมานะเดี๋ยวเครื่องบินชน
ไม่
เธอรอไม่ได้เลยเหรอ
ฉันล่อได้
มาแล้วมาแล้ว
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลงเร็วไปเลยเชอรี่นั่งไปตาม
ไปเร็วจะนั่งกับเชอรี่จะนั่งกับเชอรี่
ไอรินไอรินมาแล้ว
เย้ได้นั่งกับเชอรี่แล้ว
อ้าวตกลงแองจี้หายอ่ะ
อ้าวตกลงกลับบ้านไปแล้วเหรอ
แอง
ใช่ฉันกลับบ้านไปเลย
ไม่
แม่
แองจี้เขาอยู่บนรถไฟคันนั้นรถไฟตีลังการถไฟเหาะแต่ไม่ตีลังกาเมื่อกี้สีน้ำเงินอ่ะ
เหรอเหรอ
อ๋อ
แองจี้เขาอยู่คันนั้นแต่ถ้ารถไฟเหาะตีลังกาต้องเป็นรางสีแดงแน่เลยเดี๋ยวเราไปขึ้นกันนะ
ไปกัน
โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเล่นหรือเปล่า
หมูเล่นอยู่แล้วแหละเธอไม่กลัวหรอก
ฉันกลัว
นั่งเครื่องบินเนิบมากเลยช้าค่อยๆไปหมุ
ไม่เสียว
ฉันรู้สึก
น
เลยสนุกเลย
เวียนหัว
นี่เรามาตั้งแต่เช้าเย็นๆเพิ่งเล่นได้สองเครื่องเองนะ เพิ่งเล่น
สาม
สามอย่างเราลืมไปเพิ่งเล่นได้สามอย่างเองอ่ะ
ผ่านไปสองวันเล่นได้แค่สามอย่าง
โอ้ใช่
หมุนต่อไป
โอ้
เวลามันเดินไวไปไหมอ่ะ
โห
ไม่เป็นไรเราอยู่ยันเช้าอ่ะเธอ
โอเค
เราก็นั่งเครื่องบินชมดาวไป
หยุดแล้ว
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำไมเออเออใช่ใช่ใช่เพราะเพื่อนทำไมพอเรามานั่งมันไวจังเลยพอเราอยู่ข้างนอกนี่ช้ามากกว่าจะลงอ่ะ
ออกเช้าพอดี ค่ะ
อุ้ยเราไปเล่นอะไรกันดีอ่ะ
เล่นอันนี้กันเล่นอันนี้
อ๋ออ๋อเออเออ
โอ้ เอาอีกแล้วเหรอเธอลงมาจากรางเดี๋ยวรถไฟชน อะไรนะมา
มาแล้วอ้าวอันนี้เราเล่นไปแล้วนี่
อ้าวเหรอ
เออเราไปเล่นอย่างอื่นเถอะ
ใช่
แป๊บแป๊บแป๊บ
จะขึ้นอีกเหรอติดใจเหรอไปเล่นอย่างอื่นไหม
โอเค
อุ้ยนี่ไง
เล่นรางสีแดงอันนี้อันนี้
อ่ะเล่นอันนี้แหละ
อันนี้ไม่ใช่รางสีแดงนะอันนี้เป็นรถโมโดลิ่ง
โมโดลี่เหรอ
ชมวิว เออมดรถไม่ใช่มดรถ
อ้าวไปแล้ว
ว้าว
อดนั่งเลยอ่ะ
อะไร อะไรเนี่ยไม่ได้นั่งแล้วก็มาลงแช่ในน้ำพุร้อน ไม่ได้ขึ้นรถคันนั้นเลย
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เล่นดีกว่า
นี่รถไฟสีแดงนี่รถไฟเหาะตีลังกา
รถไฟเหาะตีลังกาเย้ในที่สุดก็ได้เล่นที
เชอรี่นั่งทัน
หวาดเสียวแน่นอน
โอ้ยทำไมเอย่าไปนั่งอยู่หลังสงสัยกินมาม่าอยู่
เพิ่งมากินมาม่ายังไม่หมด
หมดตั้งนานแล้วจ้า
จะลองแล้วนะ
เอ้ยน่ากลัว
ไอจี้หายไปไหนอะสงสัย
อ้าวเอามันไม่ลงอ่ะ
ไอจี้หายไปไหนสงสัยกินมาม่าอยู่
อ้าวแขวงชัว
อุ้ยแต่มันเตี้ยกว่าสีฟ้าอีกอ่ะสีฟ้าสูงก่ว่า
ใช ใช
ใช่
โอ้โห่สีฟ้ายังสูง
อุ้ยนี่ไงถึงอันที่สูงแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
อันนี้สูงสุดๆเลย
น่ากลัว อ้าว
อ่ะจบแล้วเหรอ
เออจะไปรอโอ้ยลงเร็วเลยเราไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะไหวไหม
เออไหว
อุ้ย ไม่ลงดีๆอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่ที่ไหนเนี่ยอยากเล่นจัง
เล่นอันนี้กันเหอะแกว่งให้เราหัวทิ่มหัวตำ
ว้าย
อ้าว
อ้าวอันนี้เราเล่นเป็นรอหรือเปล่าเล่นอันนี้ดีกว่า
ยังไม่ได้เล่นรอเพื่อนๆอยู่เชอรี่รอเพื่อนเข้าไปในบ้านผีสิง
เชอรี่หิวเชอรี่หิว
หิวเอาไปกินข้าวรอ
ออกรับเลยดีครับ อ่ะ
เออตังหมดอ่ะ
โอ้ ร้อยครับโอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปมีไว้ให้ถ่ายรูป
อันนี้อะไรอ่ะ ถ่ายรูปกับคุณยายเจ้าของสวนสนุกแน่เลย
อาเจ๊
แท้
คุณยายน่าโกรธมากเลย
เอาไปไหนก็ต่อเนี่ย
อื
ไปไหนเพื่อนหายไปหมดเลยสงสัยจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ม กลับบ้านน่าจะกลับไปคนหนึ่งแล้ว
อ๋อกลับบ้านก่อนนะ